ยลโฉมความงามมินนี่GI DLE พาชุดไทยเฉิดฉายงานใหญ่ระดับเอเชีย อีกหนึ่งสาวไทยที่ไปเดบิวต์เป็นศิลปินเคป๊อปเกาหลีใต้สำหรับมินนี่นิชา ยนตระรักษ์หนึ่งในสมาชิกวง G Idol ของค่าย Cube Entertainment เมื่อวันที่ 7 มกราคม 66 ที่ผ่านมา มินนี่พาเพื่อนๆสมาชิกวง G Idol บินลัดฟ้าร่วมงาน Golden Disc Award ครั้งที่ 37 27 Golden Disc Award ณ สนามกีฬาแห่งชาติ ราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย สาวๆ ปรากฏตัวช่วงเดินพรมแดงในลุคชุดไทยสีชมพูสง่างาม โดยได้ดีไซเนอร์ชื่อดัง หมูอซาวะเป็นผู้ตัดเย็บออกมาเป็นชุดไทยประยุกต์ งานนี้สาวๆ G Idol กวาดรางวัลกลับบ้านไม่น้อย ขณะที่มินดี้ก็ได้เซอร์ไพรส์แฟนๆ แต่งเนื้อเพลง Valentine's เป็นภาษาไทย เพื่อมาแสดงที่ไทยโดยเฉพาะบนเวที #GDA in BKK หลังจบงานเธอยังได้โพสต์ผ่าน IG ว่า GDA in Bangkok สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะ เมื่อคืนสนุกมากๆ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ พวกเราตั้งใจเตรียมตัวกันมาเพื่องานนี้เป็นพิเศษเลยค่ะ